ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เอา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  เอ้ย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 ตัวอะไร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  ตัวอะไรตัวอะไร ตกนะตกนะตกนะ ตกนะตกนะ ตกนะ เอาเอาเอามันจัดมันจัดมันจัดมัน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 โอ้โหล็อกล็อกล็อก ล็อกล็อกล็อก เออโยกเองโยกเอง เอด้าอยากเล่นเปล่า อยากเล่นเปล่า ไปละแค่นี้แหละ อะไร ขอเกาของหน่อยได้ปะขอเกาของหน่อย ตายแน่ตายแน่ตายแน่
ในนี่
นี่มองไม่เห็นหน้า ไหนดูดูก่อน ขี้มูกไหลเอาเลย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเดี๋ยวฟันโขกเดี๋ยวฟันโขก ได้ละถ่ายน้องดีกว่า เกาคางหน่อยได้ปะ ขอเกาคางหน่อยได้ปะตัวนี้ก็ไม่ยอมนอน ให้น้องก็ไม่ยอมนอน เย็นหัวลูกเดี๋ยวใส่นี้แล้วมันหลุดอ่ะ ใส่นี้แล้วมันหลุดอ่ะ อ่ะได้ละพี่ภาวิน โอ้ย อะไร ให้เกาคาง ให้เกาคาง มาแล้วนะ โดนนะ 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 อย่าสิ อย่าหลบสิอย่าหลบสิอย่าหลบ จับดีๆจับดีๆเดี๋ยวหน้าโคกจับดีๆ
อ้าวมีโจรจับ
อ้าวอะไร
มีโจรจับกันหมด
โดนนะ โดนนะ โดนเกาคางนะ ขอ เกาคางหน่อยได้ นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวตก โยกโยกโยกโอ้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 จับไว้จับไว้เดี๋ยวนะโดน ไปดูน้องก่อน ลงอ่ะลงยัง
ลง
ลงไงไหนลงไง อ่ะลงมาลงลง ลง เออ เออเออเออลง เอามือออกมาเอามือออกมา เอามือออกมาเอามือออกมาเอามือออกมาไปไป เออเออ เอามาเอาลงเลยซิดซิด แซดเดย์แซดเดย์เฮ้ยกินไม่ได้แซดเดย์ เล่นเสร็จยังเนี่ยเล่นเสร็จยังเก็บยัง นายได้สะใจอะไรคะ นั่งตบมือตบไม้อยู่คนเดียวฮะสะใจอะไรคะ ฮะ สะใจอะไรลูก เอด้าตัวจริงขาวกว่าที่ถ่ายรูปนี่อีกนะเนี่ย ที่ถ่ายเนี่ย ไม่เหมือนเลยที่ถ่ายออกเหลือง ตัวจริงก็ขาวนะคะ แก้มขาวผ่องเลย
Go to mama.
พอแล้วเหรอกลับบ้านแล้วเหรอ ถ้ากลับบ้านต้องเก็บของเล่นก่อนนะ กลับบ้านเก็บของเล่นก่อน เก็บของเล่นก่อนเร็ว พี่เป็นเก็บของเล่นไงเร็วเดี๋ยวมาจะถ่ายวิดีโอพี่ภาวินเก็บของเล่น อ่ะเก็บของเล่นเล่นเสร็จแล้วเก็บของเล่นเร็ว เออ เก็บให้หมด อ่ะให้คืออะไรอ่ะให้ อ่ะให้คืออะไร เก็บบุนเด้ดีๆเดี๋ยวบุนเด้หายเดี๋ยวมาแล้วเล่นหาไม่เจอ จะเล่นหรือไม่เล่น จะเก็บหรือจะเล่น
เดิน
อืม
เดิน เดิน
เดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้างในนี้ ของเล่นเยอะแยะเลย เล่นได้เล่นเสร็จแล้วก็เก็บด้วย ก็เลอะเทอะ น้องน่าจะนอนยัง ให้กินนมก็ไม่ยอมกินเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะให้กินนมไม่ยอมกินเดี๋ยวเหอะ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 ให้กินนมไม่ยอมกินเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ จะนอนยัง จะนอนยังฮะให้กินนมไม่ยอมกินเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ จะนอนยังคะ จะนอนยังคะเราอ่ะ ปรับให้นอนไม่ยอมนอนจะนั่งไม่ยอมนอนนะคะเด็กคนนี้ไม่ยอมนอนนะคะหนูอยากจะนั่งค่ะใช่ไหมคะหนู อยากจะนั่งค่ะหมามาหนูไม่อยากนอนค่ะ พอวินเบอร์ยับเต็มแล้วเดี๋ยวมาม่าเปลี่ยนให้ ฮะหนูอยากจะนั่งเหรอคะหนูไม่อยากนอนเหรอคะลูก
กาแฟ
โอ้โห dricka kaffe ยำยำยำปอมปอมกินปอมปอมกินปอมปอมอย่ากินจริงเปื้อน กินปอมปอมอ้ำยำยำอุ้ยเป็นรูปอะไรอังกาอังกาใช่อังกาป่ะ โอเค tack så mycket Tack så mycket Tack så mycket
พี่กาวินเอาอันนี้
อ่ะหยิบสิ หยิบได้เปล่า หยิบได้เปล่า หยิบได้เปล่าโอ้โห คาเฟ่มุกสีแดง รสมุก ไหนดูสิ ไหนดู
ยัง
กินปอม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 กินไงอ่ะอ่ะมามาอ่ะกินคาเฟ่ dricka kaffe ยำยำยำกินปอมปอมนะปอมปอม กินปอมปอมไงเออไม่ให้โดนจริงนะมันเปื้อนมีแต่ทรายเห็นไหม
ยัง
โอเค ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อนไปละปิดแล้วอันนี้ คลิปที่2แล้วอันเนี้ย มีลง2คลิปแล้วพอจบ
ยัง
ไอ้กินปลอมๆไม่กินจริงๆสกปัรกมันสกปรก
ย ง ยัง ยัง
เอออย่าให้โดนปาก อย่าให้โดนปากตกสกปรก ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
มันใช้ไม่ได้
อ่ะสวัสดีพาวินต้องเอานี้อันเล็กใส่อันใหญ่ได้ป่ะอันเล็กใส่อันใหญ่อย่างงี้ ไม่ได้มันไม่ใช่ของมันมันซ้อนกันไม่ได้มันไม่ใช่ของมัน สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเลย ตอนนี้4 โมงเย็นละ ไม่มีแดดเลยตอนนี้4 โมงเย็นแล้วนะ ออกมาได้ชั่วโมงนึงแล้วมั้งลูก เข้าบ้านยัง เข้าบ้านยัง
เออ
อ่ะ ถอดป่ะอ่ะถอด
แม่เอ
คันเหรอเป็นอะไรเป็นอะไร เกาทำไมเกาทำไมเอ้ยเกาทำไม เกาทำไมมีคนมาเล่นมีคนมาเล่นมีคนมาเล่นแล้วอ่ะพาวินให้ดูก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเลย สวัสดีครับ เฮ้ย เออบ๊ายบาย